อยากจะบอกน้องๆก็คืออยากให้น้องๆเนี่ย เขาเรียกว่าหาหาวิธีในการเรียนของตัวเองอ่ะบางคนแบบเป็นคนที่ต้องเรียนนะต้องคือต้องตั้งใจเรียนในห้องแล้วก็ อ่าพอนอกห้องก็คือทำตัวให้สบายเรียนเรียนคือเรียนเนี่ยเล่นคือเล่นอ่ะก็คือ ง่ายๆก็คืออยากอยากให้น้องๆอ่ะเลือกเขาเรียกไม่ใช่เลือกดิก็คือหาวิธีหาวิธีการเรียนเนี่ยเป็นของตัวเองอ่ะในอ่าในระหว่างเรียนเนี่ยผมมีเรื่องนึงที่อยากฝากน้องๆก็คือ อยากให้ standby ก็คือสำรองเลยสำรองแผนล่วงหน้าเลยว่า อยากเรียนต่ออะไรอยากทำงานอะไรให้มีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามตลอดเลย ผมผมก็คิดในใจตลอดว่า ไอ้เวลาของเราเรียนก็คือเรียนไปก่อนนะถ้าถ้าจะเกเรเกเรไงก็ไปเกเรตอนที่เราได้งานทำอยู่แล้วไง ค่อยๆให้ให้ได้ให้เราแบบได้มีงานทำให้มั่นคงก่อน ให้ให้มันมั่นมั่นคงของแล้วก็เราค่อยที่จะซนทำอะไรตามใจเราอ่ะว่าตอนตอนนั้นเราไม่ต้องพึ่งใครเลยไงจะทำอะไรมันก็ลำบากเราคนคนเดียวไม่ต้องมาถ้าถ้าเราแบบ เรียนไม่จบเงี้ยเกเรเงี้ยตอนเด็กอ่ะ โตไปแล้วเราจะพึ่งใครหวังพึ่งใครอ่ะเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตยังไง ยังไงก็อยากอยากให้น้องๆก็คือเต็มที่กับชีวิตอ่ะ อย่าอย่าอย่าใช้อย่าให้แบบ ไม่อยากให้น้องๆแบบรู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียดายกับชีวิตที่ผ่านมาเออเต็มที่ไปก่อนเต็มที่มีหน้าที่เรียนก็เรียนไปแต่ในระหว่างเรียนก็ เออหาอะไรทำมั่งหาหางานเสริมอย่างที่อย่างที่ก่อนหน้านี้พี่พี่พี่เขาบอกว่า เรียนบางทีเงินทุนอย่างเดียวมันอ่านไม่พอไงสามพันอ่ะ หา หางานหาเด็กหางานเสริมมั่งเรียนรู้เรียนรู้งานเสริมมั่งเดี๋ยวนี้ โลกโลกออนไลน์มันเปิดไงเราลองหา เริ่มเริ่มหาทุนก่อนหาทุนเล็กๆก้อนเล็กก่อน